You are on the red team. It will take a long time to find the answers I seek. Truly so the light. <laughs> it will take a long time to find the answers I seek. Hush <laughs> hush. Bong lên đã khổng thuộc chồng I was once faded sword, but I am unsure I was pointed at evil. Truly, serve the life. Bump fire! Dragon, Dragon and Slayer have appeared. I was once Shada's sword, but I am unsure I was pointed at evil. Dragon has been chased away? By that is not... First Blood!

one's do it but i am unsure of what do i the sound of the chime makes me Phan feel i learned that from

enemy Has been defeated. An ally has been defeated. The transformation. now, hold out, เมดเมดเมดต้องมาตรูเลนมังกรกลับมาแล้วต้อเลนมางกรของเราทกโจมจิลอยไปลอไม่ต้องหีามไม่ต้องีขอความวมอีกนาทีไหม ดูบังพุ่มไม้ด้วยไปนตตายดูบังอภิษฎก้อนพีทีนาคอทำก่อนอ่ะอันนเห็นไั่นะวังเอไม่เห็นไปสปายเอาตปาเข้ามาเข้าม

I have been oh defeated. slayer has been defeated you Yur, hey Your tower has been destroyed. Ready, hey, An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. No, you. Look, mom. Look good, so silly. Okay. Team has destroyed a tower. The sound of the chime makes me feel so serene. Yeah. An enemy has Ugh. been defeated. You cease your resistance. Oh, yeah. don't Dragon and Slayer have don't don't the gun. been defeated. Oh, I am. <laughs>

Our team has destroyed a tower. Morin told me to take good care of this let An enemy has been defeated. An ally has been defeated. <laughs> <szweird> <And speaker> <sharp> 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 เธอดินเคื่อันเพื่อไม่ใหงบ้าตนออกต่ดีไหมวะระวังอาบิเศราระวังอาบีเศร้าก้อนหิทีแอรตระวังนะกมาติ The sound of the chime makes me feel so serene. Holy Dragon this has been defeated. Omega oh is not a good thing. Oh. Your team has destroyed a tower, oh an enemy. พด<ว>ตลอดมาโล่ผ้าเ้เออข้างหกน่นาระวังพันด้านะคะะรับสุกเเหลือเหลืน้อยแล้วปัญหาคือเวลาโอเมก้าเดินหน้าไอ้พวกกบลุกข้างหลังวะ่ะ ออกกรกตัดตีนกบไปเลวะาขาวัดคอยล้มเวทนะครับกบมันโหดตอนที่ว่าพอมันรวบเสร็จแล้วมีเบลตามระบิดดาวซัลเลยเยอะให้ทีเปิดแรกเปิดแรกป๋าป๋า รวบรวบรวบระวังระวังเลือดน้อยนะเอาเลือดหลักป้อมก่อนเอาไม่ใกล้เพิ่งคุณเดี๋ยวเพิ่งดาสงคุณดาสงแล้วข้างหลังมันโดนมันรวบจากข้างหลังผมมันไม่เอาข้างหน้ากำลังไปเอาละเอาละได้อยู่ ไม่อจะเอไ้ขบนเ,นนเีนไปเนีไปนไปนเลด้อยจเอาดักดีดยะยะไม่ได้เลือดเราสองคนน่าจะไปเกิดทั้งคู่ ไายไปมล่ยินด้าเรามา d a r ย Slayer Dark s เยอะให้ทีตีให้ตีให้ตีให้ได้แล้วออกกันนะได้แล้วอย่างตอนไหนหัวหันี่ปล่อยไหนครับกางบนล่าง ฉันจะไปเล่นกลางไปกลางเลยใช่ไหมกำลังไปสูงบนเรอสูงเบเซดราก้อนยังไม่เรีวกดจาออกมาแล้วจอมตีสุกเกะเรีอกคลิปเลนมังกรที่คาเ็ตุกกะช่วยลดเป็ี๊ดลดเปรี๊ดลดเปรี๊ดลดเรดสวยสวยเรียบร้อยเยย

มันไม่ได้โหดเลยโหดตอนที่เบมันรั่วเนี้ขนาดด้วยเดียมัสเดียมัสขนาดด้วยโหมดอเลยเอาเลยกลางเลยกํลังวิ่งไปกํลังวิ่งไปเดี๋ยวเลยมั้ว้ดาวดัจบ

đi đi, nằm bình nằm một máy ca hỏi